ตอนนี้อบสมุนไพรนะคะ อบสมุนไพรแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน เนี่ยข้างในมีสมุนไพรทั้งนั้นเลย เต็มเลยค่ะ หอมหอม แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นไฟ มันก็ไอร้อนมันก็จะขึ้นมา ข้างล่างก็จะเป็นไฟ ใส่ถ่านไฟ อ่อนๆ มันก็จะระอุขึ้นมาข้างบน ข้างบนก็ผ้าคลุมโปงเลยค่ะ ตามภาษาที่บ้านคืออบอย่างฮะ ก็อบสมุนไพรแหละเนาะ โอ้ย สมุนไพรมีอะไรบ้าง พิษว่ามา
โอ้ย
เยอะแยะ
หลายโพดแหละ
เยอะมาก สมุนไพรยายเอามาให้ ข่าตะไคร้ อะไรนี่ใบแดงเนาะ ต้นแดง ใบหนาด หนาดหลวง โอ้ มันเต็มพอดีพี่เออ เต็ม มันเต็มทั้งพ่อ